เอาล่ะพวกมึงยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมไม่ Samcdma นะ ช่องที่ฟังดูเกี่ยวกับหนังแต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox เช่นเคยแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆของเรานะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Dead Silence นะ ซึ่งดูคร่าวๆน่าจะเป็น map ผีอะ อ่ะประมาณนี้แหละ
มืดขนาดนี้กูว่ามันไม่น่าใช่แบบทำอาหารแน่ๆเลย
<laughs> เอ้ยใครจะไปรู้ อาจจะกอร์ดอนแรมซี่โผล่มาด้านข้างแล้วก็บอกว่าคุณทำอาหารห่วยแตก
แบบตลกแบบตลกแบบ
ผมขอไล่คุณออกจากครัว ใครจะไปรู้อาจจะเป็นงั้นก็ได้ปะเพราะงั้นเริ่มกันดีกว่าพวกมึง มา เปิดเสียงให้สุดและเสพบรรยากาศและกรีดให้ดัง ไหนขอเปิด
กูจะไม่กรีดแล้วกัน
เออ เอ้ย เราลองทำ challenge ไหมไม่กรีดสักคลิปหนึ่งไหม
กูจะใช้ กูจะใช้ความกล้าทั้งหมดในชีวิตกู
เออ
กลับกลายเป็นชีวิตกูไม่มีความกล้าเหี้ยเลย
<laughs> เฮ้ย คนเราเขาว่ากันว่าถ้าเกิดเผชิญหน้าความกลัวไปเรื่อยๆมันจะชินไปเพื่อนมันจะเฉยชาได้
ได้เลย
เออ เหมือนเราเล่นเกมผีบ่อยๆเราจะเริ่มหายกลัวแล้วไง กด play เลยนะพวกมึง
มา
อ้าว
กูพร้อมละ
เชี่ย นี่ไงชิโด เพราะงั้น
เฮ้ย
ชิโดมายัง หน้ายิ้ม
ไอ้
มึงน่ากลัวมากเลยพอยิ้มเนี่ยป่ะเพราะงั้น
<laughs>
วันนี้เราจะเดินนำหน้าไว้นอน
โอ้เอาไฟอ่ะ
ไปไปกัน
โอ้โห
เฮ้ยวิ่งไปด่า
ทำไม
น่าจะเป็นเกมแบบ คือปาชดาก็เผชิญหน้าเลย เฮ้ย นี่ไงมีโน้ตอ่ะพวกมึง
บุคคลที่หาย
เอา
แฮร์รี่วิเทอร์ลันเฮียอะไร
เอาเหรอ เอาเราเป็นนักสืบเหรอ มาตามหาคุณเหรอ
ประตู
ทำไม
โอ้
เอ้ย
เฮ้ยเปิดประตูเพื่อนใจเย็น <laughs> อย่าเพิ่งโอ้ยเพื่อนใจเย็น
โอเค
เฮ้ยประตูล็อกว่ะ
ประตูนี้ไม่เปิด
ไม่สามารถเปิดได้
หากุญ หากุญแจปะ
ต้องหาใช่ไหม
อ๋อหาแฉลงใช่ไหมมา
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรกระพริบข้างหน้า
ไม่มีอะไรเพื่อน ใจเย็น เชื่อกู
กูเห็นอะไรวะ
เฮ้ยไง
เฮ้ยนี่ไงเจอค้อนค้อนทอ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกบ
เฮ้ยออกกบ
มีกบด้วย
นี่กูตกใจเสียงกบแล้วเนี่ย <laughs> กบหรือหลอดดูดน้ำวะสิ
ลอง ลองจูบดูไหมอาจจะเขาอาจจะกลายเป็นมนุษย์
<laughs> ใช่เหรอ
กลายเป็นเจ้าชายก็ได้นะเจ้าชายกบนะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูว่าจู่ไปทรงนี้กูได้ตายชัวร์ไอ้เหี้ยมึงดูแผ่นหลังเลย
<laughs>
นี่มันกบอเมซอนชัดๆเลยเหี้ย <laughs> นี่มันกบอเมซอนชัดๆเลย
โอ้ยฉาก เดินกลับนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเชื่อกูอะไรเป็นเกมที่แบบหลอกล่อเราไงสุดท้ายก็ไม่มีอะไร
ไม่
อาจจะเป็นงั้นก็ได้นะเพื่อน
โอ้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 
อะไร
มันต้องหา
ปิดประตูไม่ได้เหรอ
<laughs> เหมือนกันด้วยอ่ะกลัววิ่งเข้ามาเพื่อน
ใคร ใครมีค้อนอ่ะ
อ้าวค้อนอยู่
เอ้ยเอ้ย อ้าวอยู่กับกูนี่หว่า
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
เราต้องทุบตรงนี้เหรอ
นี่
อุ้ย
ไม่ต้องกดอะไรเลยเดินชนงี้เลย โอ้
อ่า
โอ้กูว่าโดนแล้วล่ะช่องแคบๆแบบนี้
<laughs> จองแอร์วะ
ไอ้เหี้ยผีช่องแอร์
โอ้
เอ้า
เฮ้ย ตกลงมาเลยเพื่อน
โอ้
โอ้
ขวาและซ้ายดี
เหี้ย
ขวา
นี่แต่ซ้ายมีแสงวะ
ขวา เออเขาว่าทางมีแสงมักจะเป็น ส่องสิ่งที่ส่องนำทางเราเสมอด้วย ไปกันพวกมึง
ถูกต้อง
ไปกันไอ้เบอร์111
<laughs>
ไปกัน
ไอชิโร่
<laughs> ไปเลยชิโด ถ้าเกิดผีมามึงใช้บิ๊กแบงได้เตะเฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหเสียงฟ้าผ่าเชี่ยซาตานว่ะพวกมึงดาวห้าแฉกโอ้
ด้วย
โอ้ลืมแปลไทยเฮีย <laughs> ลืมแปลไทยแม่งเอ้ยลืมติ๊กแปลไทยทุกคนอ่านกันเอาเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้ไงผมต้องการมือ
<laughs>
<laughs> ไอโชโอ้โห
มืออะไร
อะไรวะเนี่ยดาวห้าแฉกอะ ดาวซาตานเนี่ย
ดา
ทำไมต้องเป็นดาวห้าแฉกทุกครั้งเลยวะกูไม่เข้าใจ อ้าวอ้าว
อุ้ย
what the hell ทำไมวาร์ปมา <laughs> อาจจะมีผีรถไฟพุ่งมาปะ
เอาขึ้นไปไม่ได้
ฮัลโหล
รถ รถไฟบ๊อบ
ได้ ขึ้นมาขึ้นเอาขึ้นไม่ได้อีกเอา
เอาขึ้นไม่ได้หรือว่าเราต้องเดินตรงไปวะ
เราควรจะไปทางนี้
อ๋อเหรอ
หรือว่าเราควรจะไปทางนู้น
ไปไม่ได้เพื่อนกูลองเลยละเอ้าทางนี้ก็ไปไม่ได้เอ้า
โอเค
งั้น
งั้นเราก็ไปทางนู้น
เอ้า
อุ้ย
เฮ้ยโอ
เฮ้ย้
กูว่าแล้วต้องโดนรถไฟชนตาย
อ้าว
เฮ้ยทำไมขาวดำงี้ เฮ้ย เสียงอะไร ฮัลโหล
โอ้ยเสียงอะไร
อยู่ในครบก่อน
อิโซมีโอ้โหย
เสียงอะไร
กูว่าเสียงที่หยดน่ารำคาญละเสียงที่นี่น่ารำคาญดีกว่า
<laughs>
ทางนี้เพื่อน
เสียงอะไรกันนะ
อุ้ย
เออ
ตัดฉากบ่อยมากหักหนึ่งคะแนนเลยเฮีย
อุ้ย
เฮ้ยเราอยู่ในคุกเหรอเนี่ย เปิดไม่ได้วะพวกมึง
เขาบอกเราตื่นจากฝันร้ายวะ
เฮ้ย เสียงลมแม่งน่ากลัวสัตว์ เฮ้ย สว่าง
My name is Leslie Withers
อะไรเซลล์สี่ เซลล์ล่างสี่อะ ประตูนี้จะ
อะไรวะ
ไม่เปิด หุ้ย
อุ้ย
อืม หรือว่าเราอยู่ในห้องทดลองวะมันเขียนว่าเซลล์ อาจจะเป็น <laughs> การทดลองในการสร้างเซลล์ขึ้นมาก็ได้นะ
เซล
ความแม่ความตามัดประตูนี้อะไรเพื่อนเพื่อนเจออะไร
ห้อง อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไร คืออะไร
ตัวอย่าง
ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีอะไรโผล่มาเลย
หน้าตาเขาทาเมคอัพเกินตัวไปหรือเปล่า
เอามึงเห็นนะ <laughs> โทษทีเพื่อนกูไม่เห็นนะ
กูเห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยนี่ไง
ฉันอยู่ข้างหลังคุณ
เออ
ไหน
หรือว่าเราต้องเดินทะลุทางนี้เปล่าเพื่อนเนี่ยทางเนี้ย
เกลียดคำว่าฉันอยู่ข้างหลังคุณที่สุดแหละ
โอ้
เอ้ย
เอ้ยมึงหลับตาบ่อยอย่างวะ เฮ้ย อะไรวะ I need me
ต้องหากุญแจ
โอ้โหเราต้องหากุญแจคงอยู่แถวนี้แหละเพื่อน เกมนี้น่าจะไม่ใช่ puzzle ป่ะเอานี่ไงนี่ไง
เนี่ย
ว่าละ ประตูอยู่ที่เอ้ยกุญแจอยู่ที่ไอเต้
โดนละจังหวะนี้เอ้ยเอ้ย
กูอยู่ข้างหลังเธอ
เอ้ยเอ้ย
โอ้นี่ไง เฮ้ยกูว่าโดนละจังหวะนี้เข้าไปใน jump scare เจสกรรม
เสียงอะไรอะ
เปิดไฟเพื่อนเราสับคัทเอาท์อยู่
เฮ้ยมึงไม่ได้ยินเสียงใครร้องไห้เหรอเมื่อกี้นะ
ไม่ได้ยินเพื่อน นี่ไงเขาว่ากันว่าคนที่กลัวที่สุดมักจะโดนหลอกเสมอเว้ย <laughs> เขาว่าคนที่กลัวที่สุดมักจะโดนหลอกเสมอเว้ย
<laughs>
อ๋อเขาทำอะไรอ่ะ
นะเพื่อน
แล้วก็เราสับคัทเอาท์แล้วถูกปะ
เออ ก็
เราสับคัทเอาท์อันไหนอะ
มันอาจจะเป็นไฟอีกอันเปล่ามันอาจจะไม่ใช่ไฟทั้งหมดอ่ะอาจจะเป็นประตูหรืออะไรสักอย่างที่ทำงานด้วยไฟฟ้าป่ะ
ใช่อะ อ่ะฮะเซลล์หนึ่งอะเราต้องไปเซลล์หนึ่งหรือเปล่าหรือเซลล์ไหนวะ
เออ นั่นดิ
หรือว่าเซลล์ที่สู้กับโกหังวะ
<laughs> ใช่
<laughs>
ระวังนะระวังพี่แกระเบิดตัวตายใส่พวกมึงนะไหม นะลองเปิดประตูสักอันไม่ได้ลองไปเซลล์หนึ่งดิ เฮ้ยจริงด้วยว่ะ
ขากลับเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อะไรวะโอ้โห เฮ้ย
แมง โอ้โหเสียงเพลงเซลล์หนึ่งจริงด้วย ไอ้พวกบ้านี่มันชอบทำอะไร กระโหลกคนมากไหมวะ
ไอ้เต้โอ้ ทางเฮ้ย้
เฮ ย ไอ้เหี้ยแล้วก็ฟิบกระพริบพร้อมกันนะ
วะ
โอ้จอสั่นจอสั่น
ไม่ได้อีก มีกุญแจเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราต้องปีนขึ้นไปนี่หว่า กูว่ากูโดนแล้วล่ะโดนกระชากหัวไปละ เออมามามาขึ้นมาขึ้น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอกูด้วย
challenge มามามาเพื่อนมามามา พวกกูอยู่ไม่ไกล
จังหวะนี่แหละ
เฮ้ยอย่าตกนะเพื่อนเหมือนข้างล่างจะมีอะไรเลย หรือไม่ก็แค่เดินไกลเฉยๆอุ้ยแต่เสียงเพลงบรรยากาศบิวได้ดีมากเลย
ไม่
ไม่เหมือนไอ้แบบนั้นนะ
เดซไซเลนหรือนี่
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ใจเย็นมามามาเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นศพปะ มันศพ แล้วมันก็โดนลากไปแล้วเขาก็เกาะตรงนี้ไว้ โอ้โหเพลงแม่ง
โอ้
กูนึก
เสียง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 ไม่เอาเสียงไม่เอาเสียงไม่เอาเสียง
ฉันอยู่ข้างหลังคุณ ห้องควบคุม
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยประตูประตู
อืม
ประตู
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงว่ามันตัวอะไร ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ผีไม้ไอ้เหี้ยมึงมาดูผีไม้เร็ว <laughs> กูเห็นผีไม้
มึงว่าเราควรรีบไปมึงว่าเราควรรีบไปหรือเราควรจ้องมันอย่างนี้อีก
ไป <laughs> เราไปดีกว่าไม่งั้นเกมก็จะน่าจะอยู่งี้เราก็น่าจะแข่งจ้องตาอย่างนี้ไปเป็นชั่วโมงอ่ะเพื่อน ไปลองผีไม้เลยผีนางตะเคียนมาหลอกมึงนะเว้ย
โอ้ยเชีย้เชียเชียเชียประตูนี่
โอ
โอ้ยผีไม้
อุ้ย
เอ้ยพี่ว่า
อย่านะเต้
ขอหน่อย ขอหน่อย
มึงทำอะไรยี่อะไรมึงชอบตายหนีพวกกูตลอดเลยเต้
ไอ้เจ๊
ไปปะ
มึงจะเอาค้อนไปตอกมันเหรอ
อืม
เดินถอยหลัง ไปพวกมึงจ้องไว้เดี๋ยวกูเดินไปอีกฝั่งให้
ไอ้เต้มึงเดี๋ยวมึงตาเฮ้ย
ว้า
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้แม่งพุ่งใส่กูเลย กูโดนผีไม้พุ่งใส่ ไม่น่าเดินมาคนเดียวเลย
ไม้มันอยู่กูไหมเหรอ
จ้องมันไว้เพื่อน จ้องมันไว้ อาจจะไปเดินไป สุดอะ
The door is locked
โวต
เฮ้ย
ผีไม้ เฮ้ยมันเปิดให้เราเองด้วย
ม
เฮีย
ันคงไม่จำสแกร์ใส่เราทีๆกันหรอกโอ้
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไร
เอ้า
โอเค
อ๋อ
ตรงนี้อ่ะ เอาเข้ามาได้ดิเพื่อน
อู้
เดินเข้ามาเลย โอ้
ห้องเก็บของ
ต้องเก็บของอ่ะ
แม่ไอ้ขากลับนี่น่าโดนจริงๆ
แม่งเหมือนจะโดนในตัวผีไม้นั่นเลย เดินทางนี้เปล่าเพื่อน
เออเนี่ย
ไอตัวนั้นอาจจะกะโอ้ย
อ่ะทางนี้ อะไรวะเพื่อน จ้องมันไว้ โอ้ยเกิดมัน
โอ้ย
ตีเพื่อนไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรเพื่อนหัวใจกูมันวิ่งหนีกูแล้ว
โอ้ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมืด
เอ้ย
กูมืด กูมองไม่เห็น มึงเห็นเหรอ
อย่านะ
เห็นแต่เสียงอะ
เออกูได้ยินแต่เสียงอะ มานอนนอนนอนอยู่ที่เพื่อน
อ้าวกูติด
ไปนะนอน
เอ้ยกูเจ๊
มาเพื่อน
เดีย
มาแล้วเพื่อนมาแล้วไปทางไหนวะทางนี้ปะ อุ้ยเสียงอะไร
Holy shit
ไม่ใช่ดิ
ใช่ได้นี้หรอแซม
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อไอ้ไม่ทางนี้ที่เราเดินมา นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้นี่ไงเต้ไปกันเพื่อน
ไอ้ผีหุ่นเอ้ย ถ้ามึงจำสแกร์กูอีกทีนึงนะกูจะหักแขนหักขามึง
เฮ้ยเชื่อ หักไม้เนี่ยกูว่าให้ปวกมากินน่าจะดีกว่าน่าจะได้ผลดี ไอ้เต้
เปิดไม่ได้ไอ้เต้ไปหากุญแจมาสิ
เต้มันถือกุญแจอยู่ในมือ
กูถือกุญแจเดินออกมาแล้ว
ไอ้เต้
ไอ้เต้เข้ามา
นี่กูอยู่หน้าผีเนี่ย
ผีตัวไหน
ผีขาว
ผีขาวผีขาวอะไรวะ ไหนวะ
กูเกลียดหุ่นเหลือเกิน
ใช่ไหม ไหนว่าผีขาวมึง
ไหนวะไอ้เหี้ยหุ่นมันเยอะจังวะไอ้สัส
ไหน
โอ้ โอ้โหถอยแบบแม่งหายไปละ
เฮ้ย
เสียดายนอนอดถิ่นเลย
ดีแล้ว
มันยืนอยู่ตรงนี้เพื่อนตรงหน้าต่างแบบตัวขาวๆเลย โอ้ผีแม่ง สั่นเหี้ยอะไรขนาดนั้นแผ่นดินไหวอะไรเหี้ย
โอ้ย บิวบิวกูเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ยโอ้ย
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรหรือมีอะไรโผล่มายังไม่มีเพื่อน โอ้
แป๊บนึง เหมือนร่างกูกับหัวใจมันจะแยกกันอยู่ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เดี๋ยวมันจะแห่วะไม่แห่วะ
เสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้โหทาเหี้ยดีอีกแล้วโอ้ยตัวเหี้ยอยู่ข้างหลัง
หุ่นไม้ อืม
ทางหน้าโดนจัด หลอกกูดิหลอกกูทีดิมึงหลอกกูสิ
<laughs>
มึงหลอกกูสิ
ว่าเราต้องไปทางนี้นะเพื่อน <laughs> อีกแล้วเพื่อนน้ำไหลเยิ้มเลย
น้ำ
<laughs> เซ็นเซอร์อีกแล้ว อ้าวเยอะเลย
โอ้ย
เฮียว่ะ ไอ้เฮียกองทัพเงาเหรอแค่ไหนกันเชียววะ
อย่ามาจ้องกูนะกูอย่ามองตากู
ฮะ ทางนี้เพื่อน
อุ้ย
โอ้ กูว่ามันมีจนสุดทางประตูนั้นน่ะ
วิ่งไม่ได้โหลไอ้เห
เอ้ยมันยืนเคารพเราเพื่อนมันยืนแบบต้อนรับเราเว้ย
ี้ย
แล้วประตูก็เปิดให้เราเดินเข้าไปไปเต้ไปก่อน สิ้นสุดความทรมาน
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเพื่อนเดินไปเลยปกติ
ไอ้เต้เต้เหมือนจะโดนนะ
ไม่อะไร
ไอ้เต้ถ้ามึงตายมึงคือความหวังของบ้านนะกูบอกไว้เลย
อ้าวเออเฮียไม่อยากให้โดนคนเดียวว่ามาพร้อมกันเลย เดินถอยหลังก่อน ไม่ได้เพื่อนมันแค่โผล่มา
เฮ้ย Don't look back กูไม่มองหรอกกูไม่มองข้างหลังแล้วเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยแล้วกูเข้ามองตรงไหนล่ะไอ้สัตว์เดินกลับก็ได้เอา
เอาวะ เป็น ตรงนี้ไปไม่ได้แปลว่ามันให้เดินกลับเฮ้ยหรือว่ามันจะโผล่มาเพื่อนเดินไปเลย แย่ละ
เต้ เราต้องรีบไปแล้ว
แย่ละกูอยู่หลังสุดเลย
อ้าว
กูว่ามันใช่ละ
ไอ้เหี้ย หมาสี่แม่มึงเฮ้ย
อืม สิ้นสุด ขอบคุณสำหรับการเล่น
วัด
ฮะ วัดเดี๋ยวบอกว่าจบ อะไรวะ
ความจริง
เฮ้ย ถ้ามีแค่นี้ กูโอเคเลยนะ เดี๋ยวดูแป๊บ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กูแก้ไขเหมือนสร้างขึ้นมาเพื่อทำร้ายจิตใจคนกลัวผีไอ้เหี้ยเหมือนมึงอยากให้กูหัวใจวายเฉยๆอะ
What
ไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
คำเตือนโปรดจำไว้ว่า Dead Silence มีไฟกระพริบและ Dead Silence ยังก้าวร้าวอย่างมากด้วยองค์กรประกอบสยองขวัญโปรดเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจและความคืบหน้าตาม ดุลพินิจของคุณเอง เฮ้ย เอา What the hell
ก็
เอา
ออกเกม
จบแล้วเหรอ
เลย
ไอ้เหี้ยเกมกระจอกไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยทุกคนขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้อย่ามาเล่นเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> กูจะพูดงี้ทุกคลิปเลยเหี้ยอย่ามาเล่นเลยนะครับเฮ้ยดูกูเล่นคนเดียวก็พอแล้วพวกมึง ไปจบรายการแต่เพียงเท่านี้แม่งคลิปสั้นดีว่ะ17 นาทีว่ะ